ยบไปได้ไง
อืม
เท่เลยฮะ
ลุงกลายเป็นผงล้างห้องน้ำไปเรียบร้อยแล้ว มันยิ่งเหมือนเหมือนอยู่กระปุกอะ
ไหนวะ
ไอกระปุกวิมล้างห้องน้ำเนี่ย
เออเหมือนจริง เสียงเปิดแม่งโคตรเหมือนไอ้นี่เลย แต่ว่าอีเมห้าต้องค้างห้านานที่สุดอยู่นะ หรือเปล่าวะ
เมฟห้ามันจะเด้งไปทะลุห้าเลยลุง ถ้าเกิดมันมันเด้งไปตรงขีดขีดแดงที่เป็นขีดขีดยาวๆอ่ะอันนั้นอ่ะคือห้าชัวร์
ก็คืออ๋อ อ๋อโอเค เฮ้ยยังหน้าบ้านมีกล่องแอบแล้วเราไม่ต้องใช้ตู้กับข้าวแล้ว เปิดไฟแล้วฮะผีเปิดประตูผีเปิดประตูเปิดที่ไหนอะ ไม่ใช่ประตูนี้ ประตูไหนวะ อ้าวได้ยินเสียงผีเปิดประตูอะอ๋อประตูนี้ประตูนี้
ห้องไหนอะ
สอง สองสองห้องน้ำแบบหน้าห้องน้ำตรงฮอลเวย์
กระจก
ผีอยู่ฮอลเวย์หรือห้องน้ำ
ผีอยู่ห้องน้ำครับมันปิดไฟหลอกผมด้วยเนี่ย เออสอง อ่าเบียร์จะคุย
เอากางเขนไปวางก่อนพอยเอากางเขนมาส่งละ
Are you here?
โอเคโอเคโอเค
แม้กางเขนช่วยเหี้ยไม่ค่อยได้ค่ะ
ตัวมันอยู่ ตัวตัวมันอยู่ในห้องน้ำมันอยู่หน้าห้องน้ำวะ ตอบไปเบียร์ ต้องเขียนหายไปไหนอันนึงเหรอพลอย
เรายกมาเพิ่มอ่ะ
You
อ๋อ
ไปไปเดี๋ยวพอยกไปด้วย
โอเค
Are you here?
จะไปถ่ายกระดูกด้วย
อ่ะอีเมสสูง เสียงอ่ะ อ๋อโอเคห้าห้าคือแบบนี้สินะ โอเค ค่อยดูเหมือนห้าหน่อย มี ghost orb ด้วยครับ มี ghost orb อยู่ในห้องน้ำ ไลจูโอบาเกะแล้ว
กระจกนะ
เอาแท่ง เอาแท่งม่วงมาก็จบแล้วปะวะ เหลือไลจูโอบาเกะแล้วตอนเนี้ย
ตัวเดิมเหรอ
ใช่มี ghost orb อยู่ในห้องน้ำเลย ghost orb ลอยอยู่กลางห้องน้ำ
อันนี้ลุงวางกล้องไว้ป่ะ
ไม่ได้วางเอาโยนทิ้งไว้อะเซตไม่เป็น
อ้าวเบียร์วางกล้องให้พ่อหน่อย
ผมเซตไม่เป็น
โอเคสวยเบียร์ โค้ดออกอยู่บนหัวเบียร์
ไม่มีไอ้นี่แล้วเบียร์ไม่มีไม่มีนี่ละอะไรวะไม่มี spirit box ครับเหลือแค่ DOTS จากไอ้นี่ละ
เอา DOTS ไปไปโยน
กำลังเอามากำลังเอามา โยนไงวะ เออโยนแบบพื้นได้ไหม
DOTS กับ fingerprint นะเบียร์ตอนเนี้ยเอ้ย DOTS นี่
ไอ้ DOTS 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 วิ่งผ่านหน้าเลยเนี่ย
ไอจู
โอเคอะไรจุโอ้โห
อ่า quest ถ่ายรูปผีกับ motion ลุงต้องถ่ายนะเพราะว่ากล้องมันกากคอยถ่ายจากข้างนอกไม่ได้
พอแล้วให้ผมถ่ายผมก็ตายอยู่ดีป่ะวะ
ต้องมา
motion ผ่านละ
เราถ่ายเกลือก่อนไหม ผีอยู่ที่แคบไว้น่าเหยียบง่ายอยู่ พลอยมาถ่ายปะ
มัน
เปิดไฟเลยก็ได้มั้งรู้แล้วเนี่ยผีอยู่นี่จะได้สติรถช้าเดี๋ยวจะถ่ายรูปให้เสร็จก่อน
ไม่ไปถ่ายรูปเลย
ไม่ทันไม่ทันไม่ทัน
ติด interact อ่ะ
เกลือมันโรยได้แค่สองอันเหรอ
ไม่รู้ดิ
ใช่มันโรยได้แค่สองอันอะ
เหยียบแล้วเหยียบแล้วแท่งม่วงอยู่ไหน อ้าวไม่เห็นมันเดินเลยอ๋อมันยังไม่เดินมั้ง
ไปถ่ายเกลือแล้วเนาะ
แล้ว
อ้าวมันไม่มีรอยตีนเหมือนเดิมเหรอ
ไม่แน่ใจ
เออมันอาจจะไม่ให้ถ่ายแล้วเปล่าวะ
แบบ ตึกเกิดกลัวโดนปั๊มตังค์มั้ง
อ๋อใช่มันเป็นคำว่าเกลือแล้วอะเนี่ยอันเนี้ยมันไม่ใช่ footstep แล้วอะ
อ๋อโอเค ลองฟังเสียงเดินแป๊บหนึ่ง เออว่ะแต่เราไม่มีอะไรป้องกันผีล่าเนาะ ใช่ไหม
ไม่กางเขนเนี่ย
อาเบียร์พอโรยให้เพิ่ม
ไม่ใช่ไม่ใช่หมายถึงถ้าเราจะถ่ายรูปผีแบบให้ผีล่ามันไม่มีอะไรป้องกันได้นี่ว่ะ
ก็ไม่ต้องการอ่ะก็
โหม่งแม่งเลยใช่ไหม
เออก็โหม่งแม่งเลยเพราะยังไงแล้วลุงก็ไม่เสียอะไรอยู่แล้วนี่
ปัญหาคือจะ ใช่ใช่ เสียชีวิตอย่างเดียว
อืม แค่เราจำเป็นต้องตอบให้ถูกแล้วก็ทำ quest ให้ครบจะได้ อี เอ็กซ์ พี เยอะๆหน่อย
ถ่ายทันป่ะเบียร์เมีย ต้องเหลือกล้องไว้ถ่ายรูปผีด้วยป่ะ
ติดปากพอ
ติดติด interact อะ
เอ้ยมีเสียงเหยียบเลยเหยียบที่ไหนวะ
เออโอเคได้
อ๋อไม่มีเสียงเดินนะมีแต่เสียงเหยียบอย่างเดียว
โอเคได้
เออเหยียบ
เหลือสามฟิล์มไม่แน่ใจว่าต้องเก็บฟิล์มไหมนะอันนี้พอไม่แน่ใจ
อ่าไม่ไม่เป็นไรเดี๋ยวถ่ายให้หมดไปเลยแล้วก็เดี๋ยวเราไปลองถ่ายทีหลังว่าผ่านไหม เมื่อกี้หน้าถ่ายนะแต่ดอทแม่งน่ากลัวจังวะเบียร์
พลอยเขาขอ dot อีกอันได้ปะ
ดอทอะไรอะ
dot ไอปากกา dot อะ
เอาเกลือไปโรยเพิ่มหน่อยลุง
เออ ยังมีอีกเหรอ
อืมเหลืออีกขวดหนึ่งไง
ข้างหน้าไม่น่าเหยียบเลยมั้งนะ
ใช่โรยข้างในไปเลยปล่อยลองโรยข้างหน้าไม่ยอมมันไม่ยอมเหยียบ
อืมมันยังไม่ออก เอาเหยียบไปเบียร์เอาเหยียบสองกองเลยเหยียบทีเดียวสองกอง ฮะแท่งม่วงเขย่าได้ด้วยเหรอ เคยรู้เขย่าแล้วสว่างเหมือนเดิมด้วย
ไปโยนให้ละ
เขย่า <laughs> เขย่าสว่างเหมือนเดิมอ่ะเบียร์โคตรเท่ ผีมันกวนตีนผมนะ
คือน้ำมันจะกิ้งอ่ะ มันเหมือนมีน้ำอยู่ข้างในหลอดอ่ะ
อ๋อเขย่าได้จนน้ำหมดสินะ ใช่ปะวะ
เหมือนแท่งไฟในคอนเสิร์ตป่ะ
เออใช่ใช่
สมัยก่อนอ่ะที่เป็นแท่งแบบ
ใช่ที่เอาไว้โอชีอ่ะ
ฮะ
ถ่ายทันปะเบียร์
ทานทานเบียร์ผ่านแล้วมากลับบ้านเร็วกลับบ้านเร็ว
ทันทันทันอุ้ย ผ่านแล้วเว้ยสามดาวด้วยยี่เบียร์โคตรแม่น
สวยเลยเบียร์ขนาดกล้องช้าอย่างนั้นมึงยังถ่ายได้อีก
เออ ผีมันก็เข้าใจหลอกนะไอ้เหี้ยแล้วหลอกกูเป็นร่างเต็มเนี่ยแต่พอหลอกเบียร์เธอเป็นร่าง
เออแล้วสึกไปหลอกลุง
แล้วเสือกเป็นร่างเงาเฉยตอนหลอกเบียร์
แต่โหเบียร์
แต่ทำไมสติ
เบียร์ถ่ายหลังมันแบบยังเวอร์
แต่แต่ทำไมสติสติเบียร์มันแหกเดียวทำไมสติกูไม่แหกเบียร์วะ เมื่อกี้มันหลอกเบียร์เหรอแต่มันเดินมาทางผม
เบียร์แทบไม่ออกจากบ้านเลย
แต่มันเดินอ๋อเออ
โอ้โห
แต่เห็นมันเดินมาทางผมไหม
ไปตอบด้วยนะเบียร์เดี๋ยวอดได้อีก
ไรจูปะ
เออ
อะไรจู
สี่กล้องไม่ยังแบบ
อุ้ยเราได้ อี พี เยอะมากแน่เลยอ่ะ
เดี๋ยวภาพอย่างแตก
ไรจูก็ขยันหลอกดีนะ
ใช่รอยตีไม่ได้แล้วแน่นอน ถ่ายได้แค่เกลือและเกลือโรยได้แค่สองต่อขวด
แต่เราก็มีหกภาพนะถ้างั้นอ่ะ
โอ้ยหนึ่งพันหนึ่งร้อยสี่สิบสอง
ใช่
โอ้โคตรอิ่มอะพลอย อิ่มทั้ง อี พี ทั้งเงินเลย
ก็แล้ว
เตะขาตั้งกล้อง
ไอ้สัตว์
บ้า มันไม่เตะขันกล้องมึงถอดกล้องไปไว้ที่อื่นแทน เพราะว่า